หลอง
บักแสงมันนี่เป็นไงบักแสงมันนี่คือบ่มาไป
แสงมันนี่ขี้ข้านขี้ข้าน
มันไปใส่
บ่เรียน
มันไปทางใด
นอนอยู่ไข่ไปเพิ่นเพิ่นมาแต่ขาของ
บ่
เออ
ข้าขวางทางใดน้อง
ขาของนั่นทางไหนบูเพิ่นไปอั่นสามวันสองคืน
บ่อืม
ไปขาของมา
บ่
เมื่อยบ่เรียนขี้คร้าน
มึงระวังเดินมักลอยเมียคนดีเด้เมียมึงอ่ะ <laughs> เฮ้ยกาดำ กาดำมีรายการมาไหน
วันที่สี่ครับ
ที่ไหน
อ่า ช่องสามครับ
ช่องสาม เอ้าต่อยช่องสามเหรอ
ครับ
โอ้ คู่ไหนคู่เอก
คู่คู่เอกครับ
เหรอ วิ่งเสร็จแล้วครับผมเช้าๆนี่ครับก็สิไปกินข้าว
สบายริมริมบอกสบาย
ฮะ
แชร์หวังไม่อยู่สบาย
วันเลี้ยงแซมมันนี่นะครับ มันเป็นแนวใดก่อนดีบ่ดีบ่เลี้ยงลาบมึงบ่ฮัม
เว้าจังได อะ
ฮะ
มึงบอกแต่ผู้สาวบอกแต่เรื่องผู้สาว
อืม บ่เอาตะลุปผู้สาวมึง
เออเอาแต่เรื่อง
ใส่เสียไปใส่เสียมึงนี่เอามาเปลี่ยนหลายเที่ยแล้วอันแมทบ่ใส่เสียบ่ใส่นี่มึงเป็นแนวใดเลยนี่กูสิตบมาสักบาทอยู่เอาให้ใส่ล้อพ่อยางมาบอกหลายเที่ยละ
แม่นลูกพี่ก็อยู่บ่ใส่ไทยรูปมันมันเป็นเสียง
เอ้ยเก่าๆ
บ่เป็นอ๋อเฝ้าใส่ไปเอาบ่เลี้ยงแซมมันนี่บาทเนี่ย
แต่มันมีสี
สมิงดำฮะ
เนาะเนาะ
มันไปทางใดก่อนแซมมันนี่
ไปสีไปสีทุกมือเด้
บ่
สีเก่ง
เออ
อื
ตกแรงมาก
มเออ
ทำทำคิ้ว
เฮ้ยสู้เป็นแฝดกันบ่ว่าเดี๋ยวกูถามเนี่ยเออ
เออ เอา เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
น้องข่อยด้วย
เออมันเป็นไงแสงมันนี่ก่อน
เบิ่งสีเสียโลด
มันดีบ่มันดีบ่
ฮะ
มันดีบ่พาสูไปเลี้ยงลาบบ่มื้อนั้น
เราก็พาไปอยู่
พาไปอยู่
เออพาไปเองบ่บ่พื้นคนบ่
อืม โอ้พื้น
โอ้ยบ่พื้นได้ร้อง
โอ้โอ้พื้นไอ้หลวงโอ้พอเราใจผมเต้นตึบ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 พุ่นน่ะ
โอ้บอกให้ร้องข่อยข่อยรถบ่ได้บ่ได้นี่ข่อยบ่
เออ
แทนบ่
ผมกันคิดในใจว่ามันไอ้ผมตีปากอีหลีได้แทงนี้เนี่ย
โอ้มัน
เออ
โอ้แบบว่า
ไอ้หลวงเราขี้ขี้ว่าซั่น
เออ
ไอ้บ่เคยขี้น้ำจักหยดน้ำเราว่าซั่น
โอ้
เอ
ปา
ยบอกให้ร้องไอ้ลูก
อ
ดว่า
คนทิ้งลูกเบิดไอ้วะ
เออ
โอ้หมอจะไปบอกให้ร้องสั้นนี่ตัวเรา
ไปเสียเสีย
อืม
นี่ตัวเราจะไปหาบอกให้เราสั้น
บ่ อืมมันเว้าคักกูติ
อืม
มาศูนย์เด้อว่า
เออ
มันอมฮอดนี่ไอ้ายกินเอาปลาหมึกเอา
ฮะ
เออ
เอาปลาหมึกทั้งเฟรนช์ฟรายกูเมามื้อนั้นไม่ได้ขากูบ่
ไอ้
น้ำลายอยู่ตึกเลยกูก็ไปกินบับรถกูมาบ่คลิปมันก่อน
บ่
ศูนย์มากกูศูนย์อะไรอีหลี
ไอ้
บ่
เออ
เตี้ย
เออ
ศูนย์จะศูนย์ศูนย์ศูนย์มาครับบ่
ศูนย์ประคักันเนี่ย
อมเป็นไฟอมยังให้กิน
อืม
เออปลาหมึกย่อยน้ำลายหยดโปกด้วย
พยพยายามพยายามเลี้ยงไอ้หลองบ่แม่นหยังเด้
เออ
ปลาหมึกหน่อยมันได้เบิดไอ้เจ้ากินอีก
อืม อ่าแป้งได้ก็สิบก่อน
ไอ้เจ้ากินอีก
เออแป้งได้ก็อัน
สมิงดำ
สิสิบดำ
ไอ้ยามเลี้ยงไอ้หลวงนะไอ้
เออ
เราอย่ามาเว้าทีหลัง
เออ
เออ
ไอ้ลิตนชาติว่าซั่นเออไอ้ลิตนเด้เนี่ย
เออปา ด
รีตัวศาสตร์ไหม
เออ
มันบอกปานนั้นเลยบ่
ปาดมันบอกว่าอายไงกู
เออ เออ
คันว่ามัน
เออ
คันว่ามันแสงมันนี่เนี่ยปิ้นเลยมึงไป
ปิ้นดิ
เออ
ปิ้นปิ้นปิ้นเลย
เออ แจ๋วเย่เนี่ยเย่เนี่ย
เย่
เออ
เย้
อย่ามา
ตำมาต้องห่วงหรอกเสื้อใจฝีมือได้เลย
อ่ะพอเนาะ
แบบครับ เย่เย่
โตบะสัพพเจ้าตำซิมกัน
แซ่บแห้งกินแล้วไอ้ร้องตำนี่เสื้อใจฝีมือได้เลย
แซ่บบ่ ตัวนี้บ่ได้เอากับข้าวหยังมากิน
โอ้แซ่บแห้งไอ้
เออกับกับมาบ่ได้เนาะ
ห่วยโอ้ย
อืมหน่อย
นี่ไง
พี่พี่
พี่พี่
พี่กูนั่ง
กูนั่ง
พี่ผมไม่กินเลยอ่ะ
ไม่กินเลยอ่ะ
เองกูนะเดี๋ยวเจอกูบ้าง
พี่แต่ของเก็บที่หลัง
พี่เจียวพี่ไม่แดกเข้าแม่งเลยเหรอ
ว่าอะไร
เอากูบอกน้อง
เล่นกินแม่งเลยเหรอแซ่บตำหุ่งแซ่บ
เดี๋ยวพระเจ้าตำมึง ปลานี้นะพี่
ไอ้ร้องเฮ็ดหยังก็แซ่บไอ้ร้องดี
เขาติดเขาติดปากมึง
ไอ้ร้องดีครับเฮ้ย
กินกินย่ำเมียงสมัยใส่
ไอ้ร้องตำส้มตำให้กินแซ่บแซ่บ
อืมเสียบอะไรปะนะติดเจ้า
อืม
อืม
อืมแซ่บครับอืมเนาะแซ่บ
เอ้ย
งั้นยังกินแซ่บ
ยองกินเป็นไงมึงแซ่บไปละมึงของพี่
อ่ะอืม
ของพี่
เสียไหมส้มตำก็พอกินได้ไหม
อืมว่า
ถ้าพี่ตำยิ่งจวดกว่านี้นะถ้ามึงรู้เรื่องปะเนี่ยฮัลโหล Where you come from? Steven. Oh, okay. Ne- name? Steven. Wanchalong.
One channel.
Yeah.
Nice to meet you.
Yeah. ส้มตำปั๊มพยายามปักปักเหมือนว่าเออเย่เย่เย่
กินของแม่งเยอะต้มจืดไอ้เหี้ย
เอาไอ้หลามมึงมีแฟนแล้วเหรอวะไหนเมียมึงอะ
ฮะ
เมียหรือแฟน เอาเลิกกันแล้วยังไม่ใช่เหรอ เลิกกันยัง
เมียเมียพี่
ฮะ
คนนี้เมีย
ฮัลโหลสวัสดี เลิกเลิกเลิกกับไอ้หลามยังอ่ะ
พี่หลองเลิกกับกิ๊กยังอ่ะ
กิ๊กไหนอ่ะฮะ
ไม่เลิกหรอกรักจะตาย
อะไรนะ
เออหลามเมื่อคืนก็คุยคนนี้เหรอ
รักจะตาย
เนี่ยรักจะตายอ้าวเห็นมันร้องห่มร้องไห้เมื่อไหร่เห็นนึกว่าเลิกกันแล้วฮะ
นานแล้ว
เหรออ๋ออ๋อร้องไห้นานแล้วไอ้หลามฉลามขาวนะครับ เออ โอ้มีเมียเป็นตัวเป็นตน อันนี้ อันนี้มึงจะให้หมาเลยเนี่ยทำไมปั้นใหญ่ยัง ไม่ใช่มึงเอาไปไหนเนี่ย
เนี่ย
เอาดิเอา
รอบเที่ยงพี่อะ
รอบเที่ยงโอ้โหมึงกินอย่างนี้มึงกูอิ่มแปดวันแล้วเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวไปรถออกให้เขาก่อนเนี่ยเขาจะเอาออกหรือเขาจะเอาเข้าวะน่ะบรรยากาศกินข้าว
โอ้ปลาแห้งคือข้าวเดียวเมื่อเลยว่ะ
แซ่บ เผื่อว่าเดี๋ยวมันเลยไปเลยแปดแสนกระตุกเบิดเนาะคุณน่ะ
พ่อผู้สาวจับนั่น
ผู้ใด
ตำนานเปิดแล้วเป็นบ่
เปิดแล้วผู้ใดพ่อสาวแสงแสงมันนี่บ่
ไป แสงมานี่
แสงมันนี่ดีบ่
แสงมานี่ไปพ่อสาวไปกับผู้สาวเลยไปขาของนี่แหละ
เออ มา
ไม่ใช่
จักเป็นผู้สาวทางไหนยังวะ
แต่ว่ามันเอาเมียงัวเนาะมึงนี่เนาะ
โอ้
มันมักมันมักลอยสีเมียคนบ่มนะมึงระวังเมียมึงเด้อ
เออเออ
เออทีนี้ก็ให้เขาเอารถแล้ววะ
เมื่อให้เขาเขาอยากไปก็ไปเออ
เออให้เมียเนี่ย เออให้ถือกูรอๆเสียสักดอกเนาะ
แมน
เออให้ป่ะ
เขาอยากไปเขาอยากไปดีกันมากล้าปางไปหรอกเมียไป
เออ ฝังมุกไปตั้งเม็ดกับเม็ดหนึงบ่
อืมของ
ตากบมาเม็ดบักไงเว้ยสองเม็ด
เดิมๆนะ
กูเห็นกับตา เออ
ลองไม่ป่ะ
อ่าเอ้ยเสียบไปกินเจ้า
บักตากู
เออนะบ่แม่นตากบเออตากบอยู่สีแดง ครับส่วนคนไหนที่ต้องการเล่นเกมนะครับผม add ไปเลยนะครับ มีเกมหลากหลายให้เล่นนะครับ ผมตรงนี้เลยตรงที่ข้างล่างนี้นะครับ ผมคนไหนต้องการเกมมีเกมหลากหลายให้เล่นนะครับ เข้าไปเลยนะครับ ต้อง add ข้างล่างนี้เลยนะครับ ผม เย่.